สวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ
วันนี้แม่หญิงพากินข้าวเร็วจ้า พากินข้าวแต่วันเลยนี่จ้า
ใช่ค่ะ อาลีน่าจอย
น้ำพริกปลากระป๋องผักค่ะมะระ
อาลีน่าจอยด้วยค่ะ
ต้นหอม ลีน่าจอยด้วยค่ะ Hello everyone
ใช่ Hello อาลีน่าไม่ได้
แล้วก็มีผักชีค่ะ
อาลีน่าไม่ได้จอยกับแม่ทุกวันทุกวัน
แล้วก็มีสลัดม่วงมีผัก อ่ามีอ่าพริกหวานค่ะ ไปกันเลยจ้า ลูกสาวหิวข้าวแล้ว
ใช่อาลีน่าหิวข้าว
ถอดออกซะก่อน
ไก่แค่
ไก่ทอด
ร้อนมากมาก ร้อนมือ
ไก่ทอดน้ำปลาจ้ะ
ใช่ค่ะอันนี้นะอันสองนั่นแหละ
จ้ะ อร่อยไหมร้อนไหม
อร่อย <laughs> นิดเดียวอันนี้นะต้องทำแบบต้องจานแล้วก็กินแบบ แบบนี้ เพราะว่ามันร้อน But my mouse
เห็นไหม เขาเห็นไก่เราไหมเนี่ย
เออไม่เห็น
นี่ไง
อ๋อ
เห็นไหม
อ๋อไม่เห็นอะไรน่าเลย ต้องขึ้นต้องขึ้นต้องขึ้น แม่
เห็นยัง
แล้ว
โอเค
อะไรก็ไม่เห็น
<laughs>
แม่ไม่เห็นค่ะแล้วก็แล้วก็ข้าวไม่เห็น
ไม่เห็นข้าว
ข้าวอะไรนะไม่เห็นด้วย
ก็นี่ไง
ก็เพราะว่าอยู่นี่เพราะว่าเพราะว่าอาจจะใส่สเต็ป
เห็นแล้ว
ขอโทษ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
อืม
อร่อยค่ะ
อือหือ
อุ้ย Mommy you put my you put my foot.
อือ หือ แม่แม่ อืม
อันนี้ชื่อว่า ไก่ค่ะ
ไก่ทอดอะไรคะ
ไก่ทอดหมูค่ะค่ะ เฮ้
<laughs> ไก่ทอดน้ำปลาลูก
เฮ้เฮ้ เฮ้อ๋อ ร้อนมากเลย
อืม เป่าด้วย น้องอลินบอกว่าอลินอลินไม่ค่อยได้เข้าค่ะยูทูบ แต่วันนี้น้องอลินขอจอยด้วยค่ะ
ใช่ เพราะว่าเลน่ารักแม่
<laughs>
ร้อนจังเลย
อืม
อืมอืมอืม
แม่หญิงชอบกินต้นหอมแต่อร่อย อืม
อืม
อะไรล่ะลูก
เมื่อกี้อันนี้ไข่ เมื่อกี้นี้ไข่ น้อง
ไก่หล่นเหรอลูกหล่นใส่ตัวหนูเหรอ
จะ อร่อยจังเลย
อืม เข้ากันมาก
อืม อร่อยมากค่ะ
อืม อืม
ที่อาลีน่าตื่นมา ที่อาลีน่าตื่นมาอาลีน่าไม่ได้ อาลีน่าไม่ได้เห็นแม่เลย เพราะว่าแม่
หาแม่ไม่เห็น
เพราะว่าแม่ไปข้างนอกแล้วก็อาลีน่าไม่ได้เห็นเลย ทำไมแม่ไม่ได้บอกอาลีน่า
ไปแป๊บเดียวไง พูดเก่งไหมคะ ลูกหมูพูดเก่งไหมคะ ทุกคน
ไก่อันนี้ อร่อยมาก ทุกคนจอยด้วยนะ ถ้าไม่จอย อาลีน่าจะฟ้องแม่
<laughs> น้องอลินชวนชวนทุกคนมาจอยด้วยเหรอลูกเหรอ
ใช่
อืม
ถ้าคุถ้าทุกคน ไม่จอย แม่กับอาลีน่า อาลีน่าจะฟ้องแม่
อ้าว นี่น่าถามทุกคนสิลูกถามทุกคนสบายดีไหมคะ
สบาย ดีไหม คะ เอาอะเอะอู
เป็นไรลูก
อืม อันนี้แม่
หัวสั่นหัวคอนเลย
อะไรนะเหมือน อะไรนะเหมือนปลา อันนี้เป็นอันใหญ่
อือหือ
ได้เลย ปุ๊บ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 
นี่นะเอาข้าวใส่ปากด้วยลูกมัมมัมลูก อร่อยมากๆค่ะ
อร่อยมากมากค่ะ
อืม
อาลีน่าไม่ได้จอยแม่ทุกวัน
นี่น่าลองชิมได้ไหม
ไม่เอา
อร่อย
แม่
อืม
แม่อาลีน่าไม่ชอบ
อืม
อาลีน่าไม่ชอบ pepper เลยไม่เมา
หวาน
ไม่หวานหรอก แม่ทริคเองค่ะแม่ทริค
อือหือ
โอ้โห โอ้ย ทำไมฮาจังเล
อะไรฮะ
ย
ใช้มือใช้ช้อนมั่งไม่ว่ากันนะจ๊ะ
โอ้ย
อืม
แป๊บนึงค่ะอาลีน่าต้องเอาโทรศัพท์พี่ปอม อาลีน่าไม่ได้เนมพี่ปอมอาลีน่าไม่ได้เนมมันนานชื่อว่า brother ของอาลีน่าแหละอาลีน่ามี brother
นี่นะมีบลัดเดอร์
อู้หู แล้วก็ brother มีแฟน
<laughs>
<laughs> ชื่อว่าพี่ตอม
นางติดพี่สะใภ้มาก
ใช่ อาลีน่ายังไม่ได้หยุด โอ้
เน็ตเรามันเป็นอะไรลูกมันเหมือนจิ๊กจักจิ๊กจักเลย อืม เดี๋ยวนี้ปิดดูดู อร่อยมากๆค่ะ
อะไร
Something for Bomb.
Thank you ma'am นี่ค่ะไก่ทอดน้ำปลา
อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่
อืม โหใครเนี่ย <laughs> อืม
บันนี่ say hello hello ค่ะ วันนี้อาลีน่าชื่อเบนนี่ค่ะ อันนั้นเป็นผักพี่ของนาลีน่า
ไหนนั่งลง sit down
นั่งลง
ให้เป็นนี่ลงมานี่ลงมา
เอาไอ้ไปเจ็บ นี่ cucumber
กิน cucumber เลย
อร่อยมากค่ะ
ทีนี้บอกทุกคนให้ทานผักเยอะๆค่ะ
ห้ามผักเยอะๆอันนี้แค่ชอบ
อืม
cucumber
อืม จากแครอทด้วยหนูชอบ
ได้
ใช่ไหม
อ้าว
ลีน่าอันนี้ลองชิมไหม
อืม
อันนี้ที่แม่ stop ที่มามี stop you drinking the milk this one
Uh, you will get. You never gonna stop me drinking milk. Ah, no battery.
ทำไปแล้วไง
ฮะ
ทำไปแล้ว
เข้าไปแล้วเหรอ
แล้วน้องก็ไม่กินนมอีกเลย
อะไรนะอะไรนะ
เขาบอกว่าแม่ เขาบอกว่า เขาไม่เชื่อว่าคุณแม่จะทำใช่ไหมลูก
ใช่แล้วก็แม่ทำไปแล้ว
<laughs>
Alina still drink milk.
ที่ไหน
ที่วันนี้
ที่ครับเหรอ
ใช่ที่ครับ ไม่กับแม่ เพราะว่าแม่ช่วยกันลีน่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่ว่าลีน่าช่วยกัน ก่อนอลีน่าจะช่วยแม่
ไม่ค่ะ คุณแม่ไม่ทริกแน่
อลีน่าจะใส่ อันนี้แล้วก็ ในโคโค่แล้วก็อลีน่าจะไม่ให้แม่กินโคโค่อีกต่อไปนี้
อ๋อตายแล้ว
เพราะว่าแม่จะกันลีน่าและ มาหูแล้ว
มาโห
มาหูแม่แล้ว ยายายา วุจ้า มันจ้า มันจะโตโตก็
นั่งตรงนู้น
อะไรนะ
อีกแท็บอยู่
โอ้ยโอ้ย
อ่าเราเอาไอ้นี่มันไปปลูกได้ไหมลูก เห็นไหมมันสีกรีนขึ้นมาแล้วเนี่ย นี่ตรงเนี้ย
อันนั้นเป็นกุมมงกัง
เราเอาไปลองปลูกดู
เก่ง กุง กิ่งกุงกันลงเก่งลงจริง
พูดอะไรก็ไม่ รู้
แป๊บนึงนะคะ
ไปไหนอีกนั่งลงเดี๋ยวจะเสร็จแล้ว
แป๊บนึงแค่แป๊บเดียว
อร่อยอ่ะถ้าแม่หญิงกินข้าวกับผักน้ำพริกเนี่ย แม่หญิงทานได้ค่ะ
ถ้าแม่
อืม
ถ้าแม่ อือหือ ถ้าแม่ ถ้าแม่ไม่ได้กินอันนี้กับพัก แม่ไม่ได้กิน
กินข้าวไม่ได้
มันข้าวไม่ได้ คือชอบแม่
นั่งดีๆนั่งดีๆ
แม่
กางเกงออกแล้วนั่น
ขอโทษ
โทษค่ะ
เราชอบค่ะ
ไปไหนอะ
Could I have your phone? Thank you. จีตอบเลยแล้วไม่รู้มารู้มา
แม่หญิงพอแล้วนะคะแม่หญิงอิ่มแล้ว
อาลีน่ายังไม่อิ่มค่ะ อร่อยมากค่ะ อาลีน่าไม่ได้อาลีน่าไม่ได้หยุดเลย
กินหยุดไม่ได้เหรอ
เจ้าเราเหรอ
หืม
จีตอบเลยจะมาดูมาดูมาดูมาเลย อามายาฮิอามายาฮะอามายาฮิฮิ
อืม
อะฮะฮะ
โอเคค่ะงั้นวันนี้แม่หญิงขอแม่หญิงกับน้องอลินขอตัวลาไปก่อนนะคะคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ค่ะอย่าลืมนะคะแม่หญิงขอฝากช่องฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หญิงกับน้องอลินนะทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะลีน่าค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลุกขึ้นทำเลยดี
สวัสดีค่ะ
<laughs> บ๊ายบายค่ะ